วันนี้ฉันจะมาเป็น speedrun แล้วฉันรู้แล้ว โอ้จะ ลีป้าห้าลีป้าห้า
พี่กี้มีพัสดุจากสิงคโปร์มาส่งให้เธออะ
อุ้ย ไหนก็ดูดี อะไรอ่ะ โอ้มาจากสิงคโปร์ให้กับ Takluz อ่า คืออะไรวะเนี่ยอย่าบอกนะว่า มันคือสิ่งนั้น โอ้ เฮ้ย Sonic X Shadow Generation อุ้ยโอ้โห อ๋อเป็นเกม พี เอส ห้า ว้าวแล้วก็จะมีเหมือนให้เป็น Shadow แล้วก็มีเป็น Keychain นะเออ Shadow Figure โอ้โหข้างล่างมีอะไร อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตอนแรกนึกว่าเป็นตุ๊กตาไม่ใช่อะเนี่ย เฮ้ย <laughs> เฮ้ยโคตรเท่อะ เฮ้ย ไซส์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล เฮ้ยพี่ใส่ได้ ก็ไงแล้วเขาต้องเอาไซส์เออที่พี่ใส่ได้เนาะโหเป็นแบบโซนิก เป็น hood โซนิก เฮ้ยโคตรเท่อะ ทาราม เฮ้ยน่ารักไหม โหต้องแกะแบบระวังมากอย่างดีอ่ะคุณผู้ชม ซีลมาอย่างดี เอ๊ะ อ้าว นี่ นี่เป็นเกมนี่ Sonic X Shadow Generation เคยไปเล่นที่ญี่ปุ่นแล้วเดี๋ยวลองเล่นที่ที่ไทยดู แล้วอันนี้อะไรอ่ะ นี่ไง figure หุยดีจังเลยอ่ะ ว้าว Shadow นี่ แล้วก็มีตัวนี้ วันนี้พี่เจไปห้อยกระเป๋าได้เลยเนี่ยน่ารักมาก ดูดิ หายากมากนะเนี่ย ไม่ใช่ใครก็จะมีนะเนี่ย เป็นแบบรองเท้าของโซนิกแล้วก็ Shadow The Arc of Shadow เอ่อ Sonic X Shadow Generation คืออะไรวะ หู อ๋อเป็นแบบ artwork วี อ๋อเนี่ย ว้าวขอบคุณทาง Sega มากครับขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเจอกันกับ Sonic X Shadow Generation ย่า ไหนมาลองดู Sonic สักหน่อยดีกว่ามั้ง <coughs> มันจะเป็นยังไง วู้ฮู้ Sega Sega ว้าว Sonic Team มาครับผมกับ Sonic X Shadow Generation Let's go วันนี้ฉันจะมาเป็น speedrun Sonic อะไรอะ
I'm Omochao. I'll tell you anything you want to know.
ผมโอโมเชาถ้าไม่เข้าใจตรงไหน ผมจะบอกให้เอง
To get you started.
ผมจะบอกอะไรให้นะ ถ้าใช้ speed jump ก็จะขึ้นไปข้างบนได้ด้วยล่ะ แกหุบปากเดี๋ยวนี้เลย ฉันจะไม่ฟังอะไรทั้งนั้น ไอช่องแชทตามมาอีกไอ้อุตส่าห์มาแอบเล่น แกก็ยังตามมา เฮ้ย
When you take damage, you'll drop all the rings you collect.
ฉันเล่นเป็นหรอก นะ โซนิกถ้าถูกโจมตีแล้วก็วงแหวนจะเหลือศูนย์ฉันรู้แล้ว
No rings left, you'll lose a life.
ฉันรู้ แล้ว ไม่ต้องบอก นั่นไงทำไมมาถึง <laughs> ทำไมเฮียทำไมเฮียอยู่เฮียปั๊บโอ้ยเฮีย อยู่เฮียก็แบบ เคลื่อนที่
Spin dash to break through the rocks and continue on.
เนี่ย กด อาร์ สอง แล้วมันก็จะพุ่งฉันจำได้ นี่นี่ไปเลย ไป โอ้โห ดูไม่ทันผมแก่หรือว่ายังไงเนี่ยมันเร็วเหลือเกิน โอ้โหเจะ อ้า มันเล่นตาแรกก็ร้อนละ ไป โหมันของง่ายๆกันเลยจะพูดว่าของง่ายๆมันของง่ายนิดเดียวมันจะยากยังไง หนึ่งนาทีสามสิบหกแล้วหรอ ไป ต้องเป็นท็อปโลกแน่นอนหนึ่งนาทีห้าสิบสามวิเนี่ย ของจริงพี่วิ่งแบบ เร็วมากอ่ะ อุ้ยเอเลยครั้งแรกก็เอ เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ยมันอะไรวะน่ะ อืม อ่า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 ข้าคือความมืดอ่าอ่าอ่าเฮ้ยอะไรกันน่ะ นั่นตัวอะไร อ่าข้าคือนาฬิกาที่หมุนไปติ้วติ้ว อีกเดี๋ยวก็จะมาแล้ว ทุกคนทำอะไรกันอยู่น่ะจะจัดปาร์ตี้เหรอ เซอร์ไพรส์ยินดีด้วย โอ้โหพวกนายนี่มัน อ๋อมีปาร์ตี้ครับปาร์ตี้กับโซนิก อืมเฮ้ยขอกินด้วย
Impossible to surprise you.
การจะปิดไม่ให้โซนิกรู้นี่เล่นเอาแย่เหมือนกันนะเนี่ย perfect ไปเลยฉันไม่รู้เลยนะเนี่ย
Yeah, right.
อ่าสำเร็จ
Happy birthday, Sonic. Hope you like this.
Happy birthday นะโซนิกนี่แน่เอาฮอทดอกไป อืมไม่ใช่แค่ชอบแล้วแต่ชอบมากต่างหากแล้ว <laughs> ซับไตเติลดีนะเออ อ่าอ่าเฮ้ยอะไรอะ
Sonic, what is that?
โซนิก ดูนั่นสิ อ่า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  ข้าคือ
What's it doing?
วิญญาณมืดอ่าฮ่าข้ามาทำลายล้างแล้วอะไรวะนะอ๋อข้าเปิดประตูมิติเพื่อดึงพวกเพื่อนแก ไปฮ่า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  เฮ้ยทำไรอ่ะ ปล่อยเพื่อนฉันมาดูนี่ นี่ไงแกช่วยอะไรเพื่อนแกไม่ได้อ่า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 โซนิก เฮ้ย ไปที่ด่านเล่นด่าน อุ๊ยอันนี้เท่จัดเลย ว้าววู้ฮู้ วิ่งเร็วมากๆเลย มันเร็วจริงหรือเปล่า
You can do a homing attack whenever a lock-on cursor appears after jumping.
นี่จำ ได้ X สี่เหลี่ยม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 
Zero in on enemies and take them down.
อื มมันจะยากอะไร อุ้ยเมื่อกี้ต้อง แล้วไงต่อ สบายสบายครับน้องๆ
Hold down the boost button for a boost of speed. Once the boost gauge on the lower left is empty, you can no longer use boost.
ใช้ อาร์ สอง เพื่อ boost speed
Defeat enemies or collect rings to refill the boost gauge.
วู้ฮู้
Slide to move under obstacles.
โอ้ย ตาต้องไว โอ้โหพี่นี่มันยังหนุ่มยังแน่น เห็นทุกอย่าง เหมือนภาพช้าทุกคนเห็นมันภาพมันเร็วใช่ป่ะแต่พี่เห็นเหมือนภาพช้าพี่แบบ แข็งแรง หนุ่มแน่น วิอะไรอ่ะโอ้โดนเข้า ทำโอ้ย combo อะไรอ่ะมันคืออะไรวะ combo combo อะไรยังไม่ทำอะไร เลย
Can leap between the left and right rails while grinding.
เฮ้ยอันนี้ต้องยังไงต่อ มา สไลด์ไปตามราง โอ้โห เฮ้ย โอ้ย ปลาฉลามกระป๋อง มาตามไล่ฆ่าอ่า ฮ่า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 แกกัดฉันไม่ได้ ไปเลย อุ้ยเกมมันแบบน่ารักจัดเลยอุ้ยอ่ะอุ้ย คือ พักหายใจไม่ได้เลย เอาโหลงมาข้างล่างช้าจัดๆเลยว่ะ เฮ้ย speedrun <laughs> น้องโอ้ไปเร็ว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 รีบพาไปหน่อยรีบพาไปหน่อยโอ้ยโอ้ยโอ้ย ฮึบอะไรอ๋อกดโอฮึบฮึบฮึบ เอ้ยอะไรอะ ไปเร็ว สี่เหลี่ยม X สี่เหลี่ยม X สี่เหลี่ยม X แล้วก็ boost speed อ่าน โอ้โห ลืมเก็บอีกเมื่อกี้ แอล หนึ่งอะไรอะ แอล หนึ่งอ๋อหลบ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  สบายสบาย Rank A อีกแล้วอู้อู้ rank S อู้ หุย rank S ดีที่สุดดีที่สุด ดีที่สุด ไม่ธรรมดาว่ะผู้ชายคนนี้ อ๋อ แล้วเพื่อนเราที่แบบเหมือนเมื่อกี้ยืนแข็งอยู่ก็จะกลายเป็นแบบมีชีวิตอีกครั้ง
Thanks, Sonic.
ขอบใจนะโซนิก
That was awful.
แต่ว่ามัน เป็นประสบการณ์
I couldn't tell where I was or what had happened.
ที่บ้ามากเลย เรากับร่างกายถูกลบไปเลย
Ugh.
จนเหลือแต่จิตสำนึกน่ากลัวมากๆเลย
Like I was trapped in a nightmare.
Well, you're safe now, and that's what's important.
ไม่เป็นไรเลย ไม่ต้องกังวลนะ
Is it just me, or does Green Hill look different?
ว่า แต่ที่นี่มัน ดูคุ้นๆหรือเปล่า
This isn't South Island, and all the color and life's been drained from it.
ไม่รู้เหมือน กันอะว่า แต่โซนิก โลกแห่งนี้ ราวกับถูกดูดสีไปเลยอะ
Totally strange.
น่าขนลุกใช่ไหมอะ
And no stranger than fighting evil genies or saving aliens in an interstellar amusement park.
สวนสนุกอวกาศกับเอ เลี่ยนในหนังสือเวทมนต์นายก็อาจจะชิน กับโลกแปลกๆ แบบนี้แล้วไม่ใช่เหรอ
Right now, we should focus on finding our friends.
ว่าแต่ฉันจะเป็นห่วงคนอื่นแล้วอ่ะ
We can start over there.
อืมโซนิก
That skyline looks familiar, but I can't be sure.
โอ้ นี่ไง ก็จะมีที่ ต่างๆ
Well, that's as good a lead as any, Tails.
เราต้องไปไปปลดล็อกตาม ด่านอะไรอย่างนี้
Back in a flash.
เดี๋ยวฉันกลับมานะ
Wow, that was crazy, Sonic.
เอ้ยกลับมา แล้วเหรอ
You weren't kidding.
เดี๋ยวที่ว่ามัน เดี๋ยวจริงๆด้วยอ่ะ
It's like you never left.
<laughs> เป็นมุกเป็นมุก
Hmm.
อืม อุ้ยเกมน่ารักมากเลยอ่ะ อ๋อแล้วพอเราผ่านด่านมันก็จะแบบปลดล็อกแบบนี้ครับคุณผู้ชม โอเค จากตรงนี้เอ่อจากตรงนี้ไปจะสามารถสลับร่างระหว่างโซนิกสองคนเพื่อไปต่อเอาล่ะลองกดปุ่มสามเหลี่ยมเพื่อสลับตัวโซนิกแล้วมาสำรวจโลกนี้กันเถอะแต่กี้เราเล่นตัว Act สองเพราะฉะนั้นเราลอง Act หนึ่งไหม
A few moments later.
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจับไปแล้วเหรอวูจานผมแก่ผมยังไม่ทัน อุ้ยผมก็ไม่ไม่ได้เกาหน้าเลย โอ้ยรีบไปแล้วรีบกันไปรีบกันไปแล้วเออเออปึ๊บปึ๊บ โอ้โห ไปตามท่อ อุ้ย เราก็นึกว่าน้ำฟ้ามันแบบช่วยเคลือบความความเร็ว ไป ถูกทางไหมเนี่ย ใช้สัญชาตญาณครับ เอ๊ะ ฉันว่าแปลกๆอะเหมือนฉันเคยมาที่นี่ เอ๊ะหรือไม่เคยมาวะ เอาละ โอ้โหมันมันไวมากเลยวะมันไวมากเลย โอ้ยนี่คือกล่อง กล่องหมุน ปึ๊บ วิ่งนี่เราเก็บนี่ก่อน โอเคเราขึ้นมานี่ เรารอ เฮ้ย speedrun มันมาทางนี้จริงเหรอวะโอ้โห โอ้โห โอ้โหอาจารย์ไปหมดแล้วเฮ้ย ลงไปในน้ำ เฮ้ยเฮ้ยไปกินสีแดงๆต้องเก็บ วู้ วู้จะเก็บได้แค่สองเองอะเมื่อกี้มันไปเก็บที่ไหนกันวะ บทนั้นไม่แพ้เป็น S และเปลี่ยนเป็น X สอง โอ้ก็เท่เลย boost speed ไป ไม่ได้เก็บเหรียญเลยเฮ้ยเมื่อกี้มันโดดได้เมื่อกี้มันโดดได้เอาใหม่ใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ใหม่ แล้วเราก็ต้องกระโดด ลี ลีปะ ลีปะสอง มันช้ามากเลยเมื่อกี้ฮึบ มันโดดไม่ได้ ลีป้าสี่ เย่ได้แล้ว เฮ้ย วู้ ลุยเลย Sonic Boost boost เข้าไป ไปอุ้ยไอ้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  มันกดยังไงวะอ๋อกดอันหนึ่ง ลีป้าห้าลีป้าห้าหุ้ยตกไป อยากรีว่ะ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไปต่อ บูทไปเลย เรากด อาร์ หนึ่ง มาเอานี่นี่เอาใช่ แอล หนึ่ง อาร์ หนึ่ง แอล หนึ่ง ไป
These boxes can be pushed. Move up close and push to move them around.
กระโดดขึ้นไป เฮ้ยอย่าไปแอบ
You can kick them away by pushing them while boosting.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้นี่มันยิงใส่ ช่างมันช่างมันช่างมัน อ้า โอ้ยโดนหมดมาเลย วงแหวนพี่ เออโถ่เอ้ยน้อง อุ้ยสวยมาก ไปเลยโซนิก
Use the boost button while skydiving to speed up.
ในขณะที่ดำน้ำถ้ากด boost ก็จะเพิ่มความเร็วด้วยล่ะอุ้ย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  ตะกี้วงแหวนแดง พาไปก่อนพาไปก่อนเดี๋ยวค่อยมาเล่นใหม่
You'll drown if you stay underwater for too long.
เฮ้ย
Keep an eye on the time while you're down there.
แต่น้ำขึ้นไป ก็จมน้ำได้เหมือนกันนะ ช่องแชทที่พูดเยอะชิบเป่งเลย อ๋อนี่มันมีมันมีแบบว่า มีอากาศป่ะเมื่อกี้ พี่ก็นึกว่าทอง โอ้ยอย่าโดนบทนะโอ้ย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  โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ฮึบ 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 อุ้ยอะไรอะ ทางไหนครับไปทางขวาก่อน ถูกต้องแล้วไปเลยโซนิก ไป ไป เฮ้ยอะไรอะ ดึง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  อุ้ยอุ้ย แปลกๆละแปลกๆละนี่แปลกๆละ ดึง เราต้องรอเราก็รอนี่แล้วก็ไปนี่แล้วก็อุ้ย ไปอุ้ยคือไม่ได้กระโดด ว้าว เอ้า ตะกี้มันให้กดเกาะด้วย ไอ้สิอุ้ยโอ้ยอุ้ย นี่ไง ไป ทำเวลา สามนาทีสามสิบน่าจะ speed world record แบบ world record แน่นอน Holy crap
Sonic!
Sonic
Tails!
Tails
This is definitely the chemical plant,
นายเคยมาที่นี่ใช่ไหม
but we're not remotely on West Side Island.
กลิ่นฉุนของสาร เคมีแล้วก็สีน้ำชมพูนั่น ดูรู้สึกทะแมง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 แฮะ
Did that monster do this?
We'll figure it out later.
จริงๆด้วยเท ล
Our friends come first.
พวกเราเคยมาที่นี่ครั้งหนึ่งจริงๆแหละ ปลดล็อกแล้ว ใช่ไหม อ้าวทำไมยังเป็นสีขาวอยู่อ่ะ อ๋อ มาทีหลังสุด อุ๊ย น่ารัก สีชมพู
You saved me, Sonic!
ขอบใจนะโซ นิกสมกับ
I'll be sure to return the favor next time around.
ที่เป็นโซนิกของ ฉันจริงๆเอานี่คือแฟนเหรอ
Not really worrying about that right now, Amy.
อืม ไม่ใช่แน่ ไม่เป็นไรแล้วแหละ เอมี่ น่าจะไม่ใช่แฟน
Wonderful!
ได้อยู่กับโซนิกอีกแล้ว ฉันนี่โชคดีสุดไปเลยเนอะ อยากคุยกับฉันเมื่อไหร่ก็แวะมาได้นะ โอ้ มันปลดเป็นดันด่านไปเรื่อยๆแบบนี้ครับแชท ก็แบบโหหลักๆกับพี่ว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของการที่แบบ เราต้องทำ speed ดีๆ อะไรอย่างเงี้ย โอ้มัน challenge อยู่นะโอ้สนุกมากเลยอ่ะ ก็ใครนะครับที่สนใจ Sonic X Shadow Generation นะครับ ก็ไปโหลดกันได้นะครับ มีทั้งใน พี เอส ห้า ทั้งในส่วนของ เอ่อ ใน Steam อ่า ไปโหลดกันมาเล่นได้นะครับ อ่า ก็เล่นหนีไปเรื่อยๆนะ ว้าว สนุกมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเจอกัน เจอพี่แน่กับ speedrun Takluz โซนิก ฉันจะไม่ยอมแน่ๆฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า ก็สนุกมากๆครับ เดี๋ยว น่าจะเห็นพี่เล่น Sonic อ่า X Shadow Generation แน่ๆใน Steam นะ ไว้ติดตามรับชมกันได้เลยครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย เย้